ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เข้าครัวง่ายๆกับปอนะคะ ปอจะมาชวนทุกคนนะคะทำก๋วยเตี๋ยวกินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสูตรของปอเองนะ ปอเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆมากเลยนะคะ บวกกับว่าวันเนี้ย ที่บ้านนะคะ พ่อที่บ้านนะคะเขาซื้อ สะโพกหมูอันใหญ่มาเลยนะคะ แล้วทีนี้มันมีกระดูกซี่โครงมาด้วยนะคะ ปอก็เลย เออคิดว่าแบบแล้วน่าจะเอามาทำต้มเป็นซุป แล้วก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่บ้านนะคะ ที่ปอเช่าอยู่นะคะ ได้ลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆนะคะ แต่ว่า ปอจะทำซุปเป็นแบบซุปสไตล์ปอเองนะคะ แล้วตอนนี้ปอได้เอาพวกซี่โครงหมูนะคะ กระดูกหมูนะคะ มาต้มกับน้ำไว้แล้ว แล้วก็เดือดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวปอจะโชว์ให้ดูนะคะว่า ปอจะใส่อะไรลงไปบ้างนะ มารอดูกันเลยค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวที่ปอทำวันนี้จะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็จะอร่อยหรือเปล่านะคะ
อันนี้ก็คือเป็นซุปที่ปอ ต้มไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่เอากระดูกหมูมาต้มไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเขามีฟองแบบนี้นะคะ ก็ต้องช้อนฟองออกด้วยนะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็เป็นกระดูกหมูใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะจะเป็นช่วงสะโพกช่วงขานะคะ ปอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาใส่อย่างอื่นกันเลยค่ะ อันนี้นะคะที่เราจะใส่นะคะก็มีกระเทียมนะคะ มีเม็ดพริกไทยดำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่นี่ปอใช้หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ เดี๋ยวปอจะใส่ทุกอย่างไปเลย เพราะว่าอันนี้ปอต้มไว้สักพักแล้วนะคะ กระดูกหมูตอนที่แบบว่าเราเตรียมหั่นเนื้อหมูหั่นผักอะไรอย่างนี้ปอก็ ต้มเขาไว้ก่อนนะคะ ก็ปอปกติอะถ้าเป็น คนอื่นนะคะ เขาก็จะใส่ผ้าขาวบางใช่ไหมคะ แล้วก็ ใส่ต้มไปในนี้นะ แต่ว่าปอไม่มีก็ปอก็จะแบบใส่เขาต้มไปทั้งนี้เลยอะค่ะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เป็น หัวไชเท้าค่ะ อันนี้ปอก็หั่นเขาใหญ่นิดนึงนะคะ คือต้องบอกก่อนว่า คนที่ที่บ้านปอนะคะ หมายถึงครอบครัวที่ปออยู่ด้วยอ่ะ เขาไม่เคยกินหัวไชเท้ามาก่อนเลยใช่ไหม แล้วแบบว่าครั้งแรกๆที่ปอแบบว่าใช้หัวไชเท้าอะทำซุปนะคะ เขาก็ชอบมาก แล้วเขาก็ถามกันว่าอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออร่อยมากนะคะ มันแบบรสชาติหวานอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือนเขาก็ติดใจกันนะ ปอก็เลยแบบว่าเวลาทำซุปทำอะไรอย่างงี้ ปอก็จะใส่แบบ หัวไชเท้าเกือบจะทุกครั้งเลยนะคะที่ทำซุป เดี๋ยว เราก็ต้องใส่เกลือด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเขาไว้ แบบนี้สักพักนะคะ ให้เขา ให้เขาเดือดไปอีกสักแบบ ปอจะต้มเขาไปอย่างนี้แบบสักอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปในซุปนะคะ ถ้าปกติเขาจะใช้น้ำตาลกรวดใช่ไหมเวลาต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ปอไม่มีปอก็จะใช้น้ำตาลทรายเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป ให้มันได้รสชาตินะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ปอจะใส่ พวกซอสปรุงรสด้วยนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้ปอใส่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยชิมรสทีหลังนะคะ ตอนที่ทุกอย่างแบบได้ที่แล้ว ปล่อยให้เขา อ่าต้มไปแบบนี้ก่อนนะคะ จนกว่าจะสุก อีกน่าจะ เป็นชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะได้ที่นะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนที่ปอบอกว่าพ่อที่บ้านอะไปซื้อหมูชิ้นใหญ่มาใช่ไหมคะ ปอจะโชว์ให้ดู เนี่ย คือซื้อหมูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมาอันนี้น่าจะเป็นส่วนสะโพกนะคะ ซื้อแบบนี้มาหลายแพ็คมาก แล้วก็แบบเห็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ย ประมาณสองกิโลครึ่งนะคะ แล้วแบบราคาแค่ประมาณแบบสองร้อยบาทเองนะคะ ซึ่งแบบสองกิโลอ่ะสองร้อยบาท คือ เอาจริงๆเพราะว่าเนื้อสัตว์ที่แคนาดานะคะ ตอนนี้นะ ขายถูกกว่าที่ประเทศไทยบ้านเราเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยพ่อเขาก็จะซื้อมาเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบ อ่า กระดูกอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็กินได้แบบ หลายมื้อเลยค่ะ ก็เพราะแล้วที่บ้านปอนะคะ แบบว่าปออยู่กับครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันหลายคนนะ เขาก็เลยแบบว่าซื้อแบบนี้มามันก็คุ้มกว่าแล้วมันก็ถูกด้วยนะคะ ดีกว่าแบบซื้อแบบเป็นขีดเป็นกิโลที่เขาแบบหั่นมาแล้วนะคะ แบบซื้อแบบเนี้ยมันก็จะถูกกว่า แล้วก็เราก็จะมีตู้แช่แข็งข้างนอกนะคะ แล้วก็จะเอามาแช่แข็งไว้อย่างนี้ ปอเห็นเขามีเยอะแบบนี้ปอก็เลยแบบว่าเอ้ยฉันขอมาทำก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน แล้วที่บ้านเขาก็โอเคนะคะ แบบว่าปกติแล้วอ่ะอ่าบ้านที่ปออยู่นะคะ ปอก็จะแชร์อาหารกับที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็ อ่าปอเวลาปอทำอาหารไทยอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งบอกต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะปอทำอาหารไม่เก่งเลยนะคะ แล้วก็แบบตั้งแต่มาอยู่แคนาดานะคะ ก็ต้องแบบฝึกทำเอานะคะ เพราะว่า ยังไงเราก็อยากกินอาหารไทย เราจะให้แบบว่าไปซื้ออาหารจะไปกินที่ร้านอาหารทุกวันก็ไม่ได้นะคะ ปอก็เลยแบบเหมือนหัดทำอาหารเองนะคะ เรียนจากในอินเทอร์เน็ต เรียนจากใน YouTube อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ฝึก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 เอาค่ะ แล้วก็แบบมันก็อาจจะไม่ได้อร่อยมาก <laughs> แต่มันก็กินได้ค่ะ อย่างน้อยแบบว่าเวลาเราคิดถึงอาหารไทยนะคะ เราก็ทำกินเองเนาะ แบบมันก็อร่อยดีค่ะ แบบก็กินได้อะไรอย่างงี้ แล้วพอมาอยู่กับครอบครัวที่เขาแบบว่า ครอบครัวที่ปออยู่นะคะ เป็นครอบครัวคนฟิลิปปินส์นะ อาหารการกินเขาก็จะแบบว่าคล้ายๆคนไทยค่ะ คือรสชาติอะไรอย่างงี้มันก็แบบไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเขาก็แบบว่าเหมือนโอเค ถ้าแบบเวลาปอทำอาหารไทยอะไรอย่างงี้นะคะ ปอก็จะทำเผื่อที่บ้านด้วย ซึ่งเขาก็กินบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็กินนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่ปอทำแบบเผ็ดมากๆอะไรอย่างงี้ เขาก็จะไม่ค่อยกินกันค่ะ เพราะว่าเขาก็กินเผ็ดกันไม่ค่อยได้นะคะ นี่ก็แชร์แชร์อาหารกันค่ะ แล้ววันนี้ปอก็ตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าปออยากกินก๋วยเตี๋ยว ปอแบบคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไทยมากๆเลยค่ะ ปอก็จะทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำให้ทุกคนในบ้านกินด้วยค่ะ เดี๋ยวปอจะเริ่มหมัก หมูสับกับเนื้อสับก่อนเลยนะคะ ซึ่งปอก็จะทำสูตรเดียวกัน แต่ว่าส่วนผสมอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากน้ำตาลทรายค่ะ ปอใส่น้ำตาลทรายไปในหมูสับแล้วนะคะ ก็ใส่ไปที่เนื้อสับด้วยค่ะ น้ำตาลทรายนะ แล้วก็อ่ะใส่ไปในหมูชิ้นด้วยเลยแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใส่น้ำตาล เบาหวานถามหาแน่ๆ แล้วก็ผงพริกไทยดำค่ะ ก็ใส่ไป ชอบมาก ชอบเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ เราก็จะใส่ทั้งสามหมูหมักทั้งสามอย่างปอจะใส่เหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปอย่างละช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง อันนี้อ่ะช้อนครึ่ง สองช้อน ก็อันนี้ สองช้อนเหมือนกัน แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อน ช้อนครึ่ง ช้อนครึ่ง อันนี้ก็สองช้อน แล้วก็อันนี้หนึ่งช้อน yes แค่นี้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับหมูชิ้นนะคะ เดี๋ยวปอจะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อน เพื่อว่าให้หมูเขาแบบนุ่มๆเนาะ ก็จะใส่เลย แป้งข้าวโพดค่ะ คิดว่าเนี่ยค่ะ ก็หมักหมูแค่นี้เลยนะคะที่
ก็ปอนะคะดูนะคะว่าที่บ้านมีเส้นอะไรบ้างนะคะ ก็ที่บ้านมีเส้นวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเส้นหมี่ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ เป็นเส้นเล็กนะคะที่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ <laughs> น่าจะเป็นเส้นแบบเส้นไซส์กลางๆมากกว่านะคะ ซึ่งเส้นสองอันนี้นะคะ ก่อนที่จะเอามาใช้อะโดยเฉพาะเส้นอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ ต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เส้นสดนะคะ ก็ต้องแช่ปอแนะนำให้แช่แบบ ก่อนที่จะเอามาใช้แบบว่าเป็นชั่วโมงครึ่งอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะพอเอามาลวกแล้วอะค่ะ เขาก็จะแบบไม่นิ่มไม่ไม่ไม่นิ่มนะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้ำซุปที่ต้มไว้นะคะ ก็ จะได้ที่แล้วค่ะ ปอก็ จะเอาหมูสับนะคะที่เตรียมไว้นะ ที่หมักไว้นะคะ ใส่ลงไปต้มค่ะ นี่ก็จะปั้นให้เขาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเขาลงไปต้มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปอก็สามารถเปิดขายได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ปอเตรียมเครื่องทุกอย่างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวปอจะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ก็จะมีพวกพริกน้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงบดด้วยนะคะ หอมหัวใหญ่ มีผักนะคะ ซึ่งปอไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็มีเส้นเล็ก เส้นหมี่ แล้วก็เส้นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ซุปของเราตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ เห็นไหม เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็พอชิมแล้วนะ อร่อยมาก รสชาติแบบอูมามิมากๆเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นเนื้อหมูสไลด์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวัวบดนะคะ นี่ทุกอย่างก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้ลูกค้ามาสั่งก่อนนะคะทุกคน นี่พร้อมแล้ว น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอจะทำก๋วยเตี๋ยวของปอแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำเป็นน้ำต้มยำค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่พริกเลย แต่ขอไม่เผ็ดมาก แล้วก็น้ำส้ม พริกน้ำส้มค่ะ ขอเปรี้ยวเลย สักสี่ช้อนนะ แล้วก็ใส่ถั่วนิดนึงค่ะ นี่ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวของปอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวปอขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เวลาทำก๋วยเตี๋ยวมาหลายชั่วโมงมาก แล้วตอนนี้ปอก็หิวมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดานิก้าเขาจะลองทำก๋วยเตี๋ยวของเขาเองนะคะ So you pick the
Skinny noodle.
glass noodle?
Yeah.
Glass noodle, not skinny noodle.
Well, skinny noodle is more the germ thing.
<laughs> Are you done?
Yeah, I'm done mine.
So this is her Danica noodles.
Yeah, how did you guys?
Hmm. Done. Can you show me? Ah. <laughs>